ครับมาดูต้นที่ติดนะครับนี่ครับ แผลนะครับ นี่เป็นแผล นี่ครับ นี่เป็นแผลที่เราทำการเสียบยอดแบบริมเข้าไปนะครับแผลสนิทแล้วครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับแผลก็เริ่มติดกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะทำการ แต่งต้นพันธุ์ก่อนนะครับแต่งต้นตอก่อนนะครับจะลิใบออกนะครับแล้วก็ทำการตัดกิ่ง ยี่สิบเซนนะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับจะตัด ตัด บน ข้อนะครับเราตัดบนข้อนี้ครับมันจะ อ่าโอกาสของต้นตอจะเน่าลงไปจะน้อยนะครับนี่ครับ ตัดข้างบนข้อนะครับ ข้อตานะครับ นี่ครับ มานิดนึงนะครับ ท่อนพันจริงๆข้างบนนี่ มันอ่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดลองเสียบดูอ่อนๆนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ยังไม่เคยเสียบแบบอ่อนๆนะครับ นี่ครับ ใครจะตัดใบออกก็ได้ครับหรือจะไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่งแผลนะครับแต่งแผลก่อน แต่ไม่สวยเท่าไหร่ ได้แล้วครับ แล้วก็ทำการผ่าเหมือนเดิมครับ ระวังมือนะครับ อุ้ยนี่ลงไปเยอะเกิน ได้เหมือนกันครับ ดูนะครับมองดู โอเคครับส่องดูนะครับ ไม่มีไม่มีช่องนะครับใช้ได้นะครับแล้วเราก็ทำการรัดหนังยางนะครับ เราจะไม่ใช้ เทปใสนะครับผ้าเทปอันนี้นะครับเราจะใช้แค่หนังยางนะครับ พันนะครับ พันจากล่างขึ้นมาข้างบนครับ ก็พันแบบไหนก็ได้ครับ ได้แล้วนะครับเราก็ ดึงให้แน่นนะครับ ครับ เรียบร้อยครับได้แล้วครับนะครับ ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับดูใกล้ๆครับ นะครับนี่ นี่นะครับที่เราพันนะครับ แล้วก็รอเข้าอ่าอะไรนะ เข้าถุงอบเลยครับครับ แล้วเราก็ทำการเสียบแล้วก็ รดน้ำไปนะครับให้มันพอชุ่มๆหน่อยหนึ่งนะครับแล้วรอให้น้ำเสด็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาใส่ถุงนะครับใส่ถุงอบนะครับ ถุงนี้จะเป็นถุงไซส์ สิบหก คูณยี่สิบหก จำไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาใส่ ถุงกันเลยครับ ใส่ถุงแล้วเราก็จะไปวางไว้ในที่ ร่ม ให้ได้รับแสงครับ ไม่ให้ตากแดดตากฝนนะครับ พยายามทำให้ถุงถุงโป่งๆนะครับมันจะทำง่ายนะครับ ในของผมไม่ค่อยโป่งเท่าไหร่ครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับ เอาเสร็จแล้วครับ แค่นี้เราก็จะไปแขวนไว้นะครับ มัดเชือกครับเพื่อเอาไปแขวนนะครับ ก่อนที่จะแขวนเราเขียนวันที่ก่อนนะครับ เขียนวันที่ก่อนนะครับ วันนี้วันที่อะไรวันที่สิบ วันที่สิบ วันที่สิบ วันที่สิบมิถุนา มิถุนายน เขียนหลายๆที่ สิบมิถุนายน สิบห้าวันนะครับเรามาดูกันนะครับสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวมาแขวนนะครับ โอเคครับนี่ได้แล้วครับ นี่เรามาแขวนไว้ชายคานะครับนี่ครับ ตรงนี้จะไม่โดนแดดโดยตรงมากนะครับอาจจะโดนนิดหน่อยครับได้รับแสงนิดหน่อยครับ แต่จะอยู่ใต้ชายคานะครับนี่ครับ เดี๋ยวสิบ ห้าวันครับเรามาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ครับ เดี๋ยวมาดู อ่า ต้นฝรั่งที่ผมทำการเสียบยอดไว้นะครับนี่ครับ อันนี้อายุหนึ่งเดือนนะครับ จริงนี่ผมเปิดปากไว้ตั้งแต่ช่วง อ่าที่ได้อบได้ยี่สิบห้าวันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับทำไว้สาม สามต้นสามยอดนะครับ เอาออกมาดูเลยครับ นี่ผมปาดเปิดปากไว้ประมาณครึ่งหนึ่งตั้งแต่ยี่สิบห้าวันนะครับ ครบหนึ่งเดือนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวออกออกอีก มีอยู่สามต้นนะครับ สามต้น แต่ว่าติดอยู่สองต้นนะครับนะครับ อีกต้นนี้ต้นเล็กนะครับจะเป็น ต้นต้นต่อที่ ยังเล็กอยู่นะครับยังอ่อนอยู่ครับที่เรามาทาบนะครับ แล้วก็กิ่งก็เป็น ยอดครับ เป็นกิ่งยอดนะครับที่ ผมไม่ได้เหลือยอดไว้ครับผมผมตัดยอดออกนะครับ อาจจะเน่านะครับ แต่อันนี้เป็นช่วง ช่วงอะไรเรียกว่าอะไร ช่วงไอ้ ต้นในปลาย ยอดกิ่งพันธุ์ดีนะครับที่ เป็นกิ่งสีน้ำตาลแล้วครับตรงกลางกับตรง ท้ายนะครับ แต่นี่ตรงตัวนี้เป็นปลายยอดเลยนะครับ แต่เราไม่ได้เหลือยอดไว้เราเราตัดออกครับมันก็เลยอาจจะ ตายนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นช่วงกลางนะครับ เราตัดมาความยาวก็จะประมาณ สามสิบ สามสิบเซนนะครับเราก็จะมาตัด ตัดได้สามท่อนนะครับท่อนละ ท่อนละสองข้อนะครับนะครับ อันนี้เป็นช่วงกลางนะครับ กำลังแตกยอดแล้วครับนะครับ นี่ครับกำลังแตกยอดนะครับ นี่นะครับยอดนะครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับ ติดแล้ว รอยอดเจริญนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าตรง ตรงที่ อ่ากิ่งช่วงท้ายนะครับ อันนี้ก็ กำลังแตกยอดนะครับนะครับกำลังแตกยอดนะครับ นี่นะครับ กำลังแตกยอดนะครับ อายุที่เราอบไว้ก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งไว้ข้างนอกครับเราก็รดน้ำนะครับ รอให้ยอดเขาเจริญขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์หงจวนสือนะครับ ที่เราทำการตัดมาเสียบยอดนะครับ เสียบไว้สามกิ่งนะครับ แต่ติดแค่สองนะครับ อันนี้เราเราก็จะ อ่าที่ยอดเรายอดอะไรที่ผมทำ ไม่ได้ ไม่ได้เหลือยอดเอ่อ ยอดใบไว้นะครับ มันก็เลยจะตายนะครับ คิดว่านะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับ จริงๆนี่เนี่ยตรงเนี้ยมันติดแล้วนะ ตรงแผลเนี่ยตรงแผลนี่ติดแล้วนะครับ แต่ตรงนี้มันเน่านะครับด้านบนนี้มันเน่าเป็นเชื้อรานะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนด้วยนะครับ ยอดที่ยอดยอดอ่อนนะ ยอดอ่อนที่เราตัดไอ้นี้ยอด ตัดยอดออกไปเลย มันจะเป็นเชื้อราได้ง่ายครับ ไม่เหมือน กิ่งที่ กิ่งแก่กิ่งอ่อนครับ ตรงนี้ครับจะติดดีกว่านะครับ จะไม่เป็นเชื้อรานะครับ หน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าอื่น ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวอาจจะไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็คือผลสรุปนะครับ ที่ ผมได้ทำเสียบยอดไว้โดยใช้หนังยางนะครับ โดยใช้หนังยางนะครับ แทนผ้า อ่าพันกิ่ง ผ้าเทียบพันกิ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวหนังยางเดี๋ยวมันจะหลุดออกเองครับ ถึงเวลาจะเปื่อยออกเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามา เสียบยอด ฝรั่งนะครับ โดยใช้หนังยาง แค่นี้ครับ นี่ก็คือ ผลที่เราได้นะครับ จากการเสียบยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ